สวัสดีนะคะแม่แม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านนะคะวันนี้มีผู้ใจบุญนะคะใจเมตตานะคะจัดออเดอร์ให้แม่ลำไยนะคะวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานนี้นะคะแม่ควานก็เลยนำนะคะคลิปมาเสนอแม่แม่นะคะออเดอร์ของแม่ลำไยนะคะรอชมกันต่อไปนะคะแม่แม่จ๋าเรียบร้อยแล้วนะคะกับผลไม้ที่อ่ะคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะที่สั่งให้น้องลำไยนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมารับชมด้วยกันนะคะแม่แม่ขามารับชมออเดอร์ของนมอ่าของแม่ลำไยกันนะคะเดี๋ยวนะคะดูกันต่อไปดูไปเรื่อยๆนะคะแม่แม่ขาจะแต่งชุดให้น้องก่อนนะคะเสื้อยีไงย่วงจังสอกกว้าง
มาพี่ไม่ง่ายที่ไหน
อันนี้นะคะจะแต่งชุดให้ลำไยก่อนนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าอ่าให้เกียรติกับเจ้าของงานนะคะที่ท่านเมตตาออเดอร์ให้แม่ลำไยนะคะสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับออเดอร์กับเมื่อวานนี้นะคะอ่ายี่สิบเก้านะคะออเดอร์ท่านโอนคะแนนเข้ามานะคะเพื่อมอบให้น้องลำไยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่เบ้นนะคะที่เมตตาน้องช้างนะคะขอให้บุญหนุนนำบุญรักษาสาธุบุญอนุโมทนาบุญเลยนะคะบุญรักษานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยพี่เบ้นจ๋านะคะแต่งชุดสวยๆให้น้องนะคะเพื่อเป็นเกียรตินะคะที่ท่านมอบออเดอร์ให้ลำไยนะคะกราบขอบพระคุณพี่เบนนะคะเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะที่มอบออเดอร์ให้แม่ลำไยนะคะสาธุบุญกับคุณพี่เลยนะคะขอให้เจริญนะคะในหน้าที่การงานคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังจิตดังใจปรารถนานะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะลำไยอยากเจอออเดอร์แบบนี้จังนะคะเพราะว่าจะไม่ได้รอนะคะกินอย่างเดียวนะคะเพียงแต่อ่ะแต่งชุดนะคะเพื่อให้เกียรติกับเจ้าของนะคะที่ท่านเมตตาเนาะกราบขอบพระคุณนะคะพี่เบนเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะที่มอบให้ลำไยนะคะบุญหนุนนำบุญรักษาเลยนะคะ
เอาดีไหมนะไม่นะเดี๋ยวไอ้อ๋อ
อย่าหาทำแบบนี้นะครับ ไม่งั้นโดนปิด
เป็นช่วงที่หนูว่าจะ
สาธุบุญอนุโมทนาบุญเลยนะคะ
กลับไปเสียงอีสานจริงๆจะกลับไปเสียงอีสานจริงๆ
เดี๋ยวไอ้ไม่นะไม่นะ
จะไปเสียงอีสานนะคะหนูจะไปเสียงอีสาน
เฮ้ยเดี๋ยว
บุญหนุนนำนะคะอาชมคลิปภาพก่อนนะคะแม่แม่ค่ะแต่งตัวให้อ่าแม่ลำไยก่อนนะคะ
นี่ไอ้ตัวจ้าเลย เนี่ย
เดี๋ยวแม่ควานไปช่วยแต่งตัวเขาแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย ถอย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  มอกไม่นั่นหน่อยถอย ถอยถอยถอย ไปหัวไปที่ที่ นี่ และ ต้นต้นต้นไอ้นู่น น้องใหญ่ โอ้ย ขอขอที่น้อง
ถอย ถอยถอยตรงหน้าถอย
ถอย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 ใหญ่ถอยถอยถอยลงรถอ่ะเออ
ไอ้ซักอันนี้ก่อน
ถอย
ดูตามภาพเลยนะคะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเตือนทำ
ก่อนใส่ชุดสวยๆ เดี๋ยวสวยเนาะ
แต่งองค์ให้ลำไยก่อนนะคะเพื่อเป็นเกียรติเจ้าของงานนะคะที่เขาเมตตานะคะให้ออเดอร์มานะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่เบนนะคะพี่เบนเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะ
โอ้ย
ที่เมตตาแม่ลำไย
ไอ้ดื้อ
หูจูหูจูเลยเดินเข้ามาเลยนะคะแล้วก็
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยสวัสดีสวยดีสวยสวัสดีสวยพี่ใหญ่สวัสดีครับผม
พอ อ่ะอย่าเตือน อย่าเตือน อย่าเตือนทำไอ้เตือนทำไม ไอ้ทำไมเตือนไอ้ทำไมเตือน
ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะวัดดียุ่งเลย
พี่ถอยสวัสดีสวยไหน
ถอยถอยก่อนถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอย ถอยสวัสดีสวย
ไอ้ถอยย่วงถอยย่วง
พี่ใหญ่
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้ ชอบเลยข้าวโพดนี่ชอบข้าวโพดมากเลยนี่ข้าวโพดนี่
กินเลยนะคะ นี่นะคะ เขาเป็นช้างที่ชอบข้าวโพดมากๆเลยนะคะลำไยนะคะขอบสาธุบุญนะคะกับอ่ะพี่เบนนะคะแล้วก็พี่อิ๋วนะคะที่เมตตาออเดอร์นะคะ
เอาข้าวโพดปนเพื่อนเลย
ให้น้องลำไยนะคะบุญหนุนนำบุญรักษาสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับพี่อิ๋วแล้วก็น้องเบนเลยนะคะที่มอบให้ลำไยนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้
กินให้อิ่มเลย ทุกอย่างเลย
ดังจิตดังใจปรารถนานะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญเลยนะคะ ลำไยได้กินอิ่มๆเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะอ่า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ โอ้ปูทำถ้วยยังไหม
กินช้าๆก็ได้ รีบ เอ๊ะเลยมึง
ถอยยงทำถอยกี่สวัสดีทำไมยงถอยยงเบน
ถอยถอย ถอยอีก
ไม่พูดแข่งกี่เลยเออ ทำไมแล้วก็สวัสดีทำไมมุจุ
เดี๋ยวไอ้เจ๊แม่ดีนะ
เออ
เออ
อ่ะกินก่อนนะคะอ่าเดินกินแล้วก็เดินรอบแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ตั้งท่าตั้งรำใหม่นะคะ
แม่ สวัสดีครับสวยพี่ไอ้พี่สวยไอ้นี่สวัสดีดิสวัสดีสวยแล้วสวยพี่เก็บแม่จีนะ สวัสดีพี่สวย
เออจ้าเลย
เปล่าเปล่า เกียงเนี่ยนะเนี่ยเองนะควงมาบืนจางมันจะไม่ดื้อ
ออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณนะคะน้องเบนนะคะพี่อิ๋วนะคะที่สมทบคะแนนกันเข้ามานะคะให้จัดออเดอร์ให้ลำไยนะคะบุญรักษานะคะสาธุบุญอนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณพี่เบนและก็พี่อิ๋วเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะ
ควงมาบืนจางมันได้ไหม
กราบขอบพระคุณนะคะ เลือกกินนะคะกินสวยด้วยนะคะ กินไม่หล่นลงพื้นเลยนะคะกินนิ่มๆกินสวยๆเลยนะคะ
กินแบบไม่รีบ
เลือกกินกินทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ดีใจนะคะกับออเดอร์นะคะให้แม่ลำไยนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นวันดีนะคะที่ลำไยได้ รับความเมตตานะคะจากพี่เบนซ์และก็พี่อิ๋วนะคะที่จัดออเดอร์นะคะให้น้องนะคะแม่ควานก็เลยนะคะไม่ได้ไร่สดขายผลไม้นะคะเพราะว่าได้ความเมตตาจากคุณพี่อิ๋วแล้วก็ น้องเบนซ์นะคะสาธุบุญบุญหนุนนำบุญรักษาเลยนะคะขอให้คุณพี่ทั้งสองท่านนะคะที่เมตตาออเดอร์นะคะให้ลำไยนะคะจงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินร่ำรวยทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะคะชีวิตอย่าได้ติดขัดสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับพี่อิ๋วแล้วก็น้องเบนเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะที่จัดออเดอร์ให้แม่ลำไยวันที่ยี่สิบเก้านะคะจนแม่ควานไม่ต้องไลฟ์สดให้น้องกินเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะวันไหนนะคะที่ท่านไหนอยากจะจัดออเดอร์ให้น้องนะคะก็ทักแม่ควานได้นะคะ อิ่มๆเลยนะคะ กับวันนี้นะคะ สาธุสาธุเลยนะคะ ไม่ต้องไล่ผลไม้เลยเนาะลำไยนะคะ ได้รับความเมตตาอิ่มๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ พี่อิ๋วแล้วก็น้องเบนเป็นอย่างมากนะคะอ่ะวันนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ